อาชีพที่ AI แย่งงานไม่ได้แม้ผ่านไป100 ปีก็ตาม คุณรู้หรือไม่ว่าอาชีพนี้ไม่มีวันที่ AI จะทดแทนได้เลย บิลเกตยืนยันมีหนึ่งอาชีพที่ AI ไม่มีวันแย่งงานได้ ต่อให้ผ่านไปอีก100 ปีก็ตาม มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตออกมายืนยันแล้วว่ามีหนึ่งอาชีพที่ AI ไม่มีทางที่จะสามารถมาทดแทนได้ต่อให้ผ่านไป100 ปีก็ตาม ขณะที่เจนเซ่นหวง CEO ของ NVIDIA มองว่ายุคของโปรแกรมเมอร์ได้ผ่านไปแล้ว แต่บิลเกตกลับมองตรงข้าม แล้วก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่าอาชีพโปรแกรมเมอร์นั้นจะยังคงขับเคลื่อนโดยมนุษย์ต่อไป แม้จะผ่านไปอีก100 ปีก็ตาม ทางบิลเกตมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง Microsoft ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานี France Inter ย้ำชัดว่าบทบาทของมนุษย์ในวงการเขียนโปรแกรมจะไม่มีวันหายไป เพราะงานนี้มีองค์ประกอบสำคัญที่ AI ไม่อาจลอกเลียนแบบได้นั่นเอง ก็คือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความคิด การสร้างสรรค์ และวิจารณญาณอันละเอียดอ่อน ในกระบวนการแก้บั๊กหรือ debug นั่นเอง หรือปรับแต่งอัลกอริทึมนั่นเอง บิลเกตยังย้ำอีกว่าแม้จะผ่านไปอีก100 ปี ผมก็ยังเชื่อว่าการเขียนโปรแกรมจะยังต้องอาศัยมนุษย์100%นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาแสดงทัศนะเช่นนี้ ก่อนหน้านี้บิลเกตก็เคยกล่าวว่า ต่อให้อุตสาหกรรม AI ก้าวหน้าแค่ไหนมันก็จะเป็นเพียงผู้ช่วยทรงพลังเท่านั้นเอง เพราะงานที่ซับซ้อนสูงอย่างชีววิทยาและพลังงาน ก็ยังยากที่จะให้ AI มาทดแทนมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ คือยังไงก็ตามนะ ไม่ใช่ว่าผู้นำในวงการเทคโนโลยีทุกคนที่จะเห็นด้วยกับบิลเกตนะอย่างเจนเซ่นหวงก็ CEO ของ NVIDIA เนี่ยนะเขาก็เคยสร้างกระแสฮือฮาออกมาเตือนคนรุ่นใหม่ว่าไม่ควรเลือกอาชีพโปรแกรมเมอร์อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าอีกไม่นาน AI จะเข้ามาทดแทนได้ ทั้งหมดพร้อมแนะนำให้หันไปศึกษาด้านการเกษตรการผลิตและชีวภาพแทน ขณะเดียวกันนะความเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่า แม็ก เบนิออฟ CEO ของ Salesforce ยอมรับว่าบริษัทกำลังถกกันอยู่ว่าปี 2025 เนี้ยควรจะรับวิศวกรซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ เพราะตอนนี้ AI สามารถทำงานแทนได้มากแล้ว ส่วน Dario Amodei CEO ของ Anthropic ก็ออกมาเตือนว่าเช่นกันนะว่า AI ทำให้งานออฟฟิศระดับล่างๆหายไปครึ่งนึง แล้วก็สร้างความกังวลการว่างงานในอนาคต โดยรวมแล้วเนี่ย AI ได้เปลี่ยนแปลงนะคะสภาพแวดล้อมการทำงานอย่างมากเลยนะด้วยการเข้ามาทำงานที่ซ้ำซากแทนมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้แรงงานสามารถหันไปโฟกัสกับงานที่ซ้ำซ้อนมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายอุตสาหกรรมต้องเผชิญกับปัญหาการตกงานนะคะ ด้านดิมิส เฮสบิก CEO ของ Google DeepMind นะคะมองอย่างสมบูรณ์ คือก็มองอย่างสมดุลมากเลยว่า เชื่อว่า AI จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ไม่ใช่เข้ามาแย่งงานมนุษย์ทั้งหมด เขาก็ยังเชื่อว่าจะมีอาชีพบางอย่างที่ AI ไม่มีทางที่จะทำได้ นั่นก็คืองานพยาบาล ที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจจากมนุษย์ด้วยกัน บิลเกตเองก็มีมุมมองในทิศทางเดียวกัน เขาก็เชื่อว่า AI จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแต่ความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะและก็ความสามารถในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ มันก็เป็นของมนุษย์อยู่ดี แล้วก็ยังคงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ด้วยนะสำหรับโปรแกรมเมอร์ แม้คำพูดของบิลเกตจะช่วยสร้างความสบายใจได้บ้าง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนให้คนสายอาชีพนี้ก็ต้องหมั่นพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา และก็การคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ เพราะสองสิ่งนี้ก็คือคุณค่าที่ AI ไม่มีวันทดแทนได้อย่างสมบูรณ์ FC หลายๆท่านคิดยังไงกันบ้างนะว่าอาชีพที่ท่านทำอยู่เนี่ย AI จะทำแทนคุณได้หรือเปล่า ก็ลองไปคิดกันดูนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะแล้วก็บิลเกตก็ได้ทำนายอีกว่ามีแค่ 3 อาชีพนั้นที่รอดนะคะจะมาแทนที่มนุษย์ใน 10 ปีข้างหน้าบิลเกตก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยว AI จะมาแทนที่มนุษย์ใน 10 ปีข้างหน้า และมีแค่ 3 อาชีพที่รอดมีอะไรบ้างลองมาดูกันนะว่าบิลเกตก็บอกว่าAI เนี่ยจะมาแทนมนุษย์ในอีก 10 ปีเลยนะ ครูหมอก็ไม่รอดเหลือแค่ 3 อาชีพโอ้โหถ้าครูหมอไม่รอดนี่ AI มาผ่าตัดแทนนี่มันก็เป็นอะไรที่ ร้อนๆนะร้อนๆนะทางบิลเกตเนี่ยเขาบอกว่า อาชีพเนี่ย10 ปีเนี่ยแม้จะเป็นแพทย์หรือครูก็ไม่รอดสามอาชีพนี้บิลเกตคือบิลเกตเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft นะคะคาดการณ์หลายครั้งว่าใน 10 ปีข้างหน้า AI จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และก็การทำงานของมนุษย์อย่างมหาศาล และอาจแทนที่อาชีพส่วนใหญ่ของมนุษย์ได้เลย แล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์ในรายการนะ The Tonight Show นะของ Jimmy Fallon นะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าความก้าวหน้าของ AI จะทำให้หลายอาชีพที่เคยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเช่นแพทย์และครูไม่จำเป็นต้องพึ่งพามนุษย์อีกต่อไป ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะบิลเกตกล่าวในการสนทนากับศาสตราจารย์อาเชอร์บรูคนะแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่ายุคใหม่นี้คือยุคแห่งปัญญาเสรีหรือ Free Intelligence นะเขาเชื่อว่าด้วยความก้าวหน้าของ AI คำแนะนำทางการแพทย์และการศึกษาคุณภาพสูงจะกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ฟรีและก็แพร่หลาย AI นั้นจะเข้ามามีบทบาทในทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่ยารักษาโรคและก็การวินิจฉัยขั้นสูงเลยนะ ไปจนถึงครู AI และผู้ช่วยเสมือนที่ใช้งานได้อย่างกว้างขวางบิลเกตระบุว่า AI นั้นนะสามารถเข้าใจการ หลักการสอนแรงจูงใจของผู้เรียนด้วยนะช่วยออกแบบหลักสูตรที่ด้วย ประเมินการมีส่วนร่วมของนักเรียน ค้นหาจุดอ่อนในการเรียน และปรับการสอนการเรียนเรียลไทม์เลย เพื่อให้ทุกคนก้าวหน้าไปพร้อมกันนะส่วนในด้านการแพทย์ AI จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากงานวิจัยและก็ประวัติผู้ป่วยจำนวนมหาศาลด้วยนะเพื่อให้การวินิจฉัยที่แม่นยำและครอบคลุมกว่ามากด้วยนะบิลเกตเน้นว่า AI กำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็วและก็ลึกซึ้งจนแทบเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะมันไม่มีขีดจำกัดเลย เขาเคยเขียนในบล็อกว่าได้ขอให้ OpenAI สร้างโมเดลที่สามารถทำคะแนนสูงสุดในข้อสอบชีววิทยา AP ของระดับมัธยมปลาย ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา 2-3 ปี แต่กลับสำเร็จภายในไม่กี่เดือน ด้วยความก้าวหน้านี้นะเขาคาดว่า AI อาจช่วยให้มนุษย์ทำงานเพียง 2-3 วันต่อสัปดาห์ และมีเวลามากขึ้นสำหรับกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากงาน แม้ว่า AI จะเข้ามาท้าทายหลายอาชีพ แต่บิลเกตชี้ว่าบางงานอาจไม่มีวันถูกแทนที่ได้ เช่น กีฬาที่ผู้คนต้องการดูนักกีฬาจริงลงแข่งแทนหุ่นยนต์นั่นเองนะ แล้วก็ 3 อาชีพที่จะอยู่รอดใน AI ของโลกเนี่ยนะบิลเกตก็เชื่อว่ามี 3 อาชีพที่น่าจะรอดอยู่ อย่างน้อยก็มีในตอนนี้แล้วนะคะ อย่างที่แอดได้กล่าวมาตอนต้นว่า 1 โปรแกรมเมอร์สถาปนิกแห่ง AI นั่นเอง เกตระบุว่าผู้ที่สร้าง AI ก็คือกลุ่มที่มีโอกาสรอดมากที่สุดแม้ AI จะก้าวหน้าอย่างมากมายในการเขียนโค้ด แต่ยังขาดความแม่นยำและก็ทักษะในการแก้ปัญหาที่จะ จำเป็นต่อการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนนะ นักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการ debug ปรับปรุงและก็ผลักดัน AI ให้ก้าวหน้าด้วย ส่วนอาชีพที่2นั่นคือผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน ผู้คุมพลังงานของโลกนั่นเอง พลังงานนั้นเป็นระบบที่กว้างและก็ซับซ้อนเกินกว่าที่ AI จะจัดการได้เอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนิวเคลียร์หรือพลังงานหมุนเวียนด้วยนะ ผู้เชี่ยวชาญยังจำเป็นจะต้องกำกับดูแลนำทางกฎระเบียบ และก็วางแผน solution ที่ยั่งยืนนั่นเอง เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แม้ว่า AI เนี่ยจะช่วยวิเคราะห์และก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ก็ตามแต่ในด้านการตัดสินใจแล้วก็ บริหารวิกฤตเนี่ยนะมนุษย์ก็ยังคงขาดไม่ได้อยู่นั่นเอง และอาชีพที่ 3 ที่จะรอดก็คือนะนักชีววิทยา หรือนักสำรวจแห่งชีวิตนั่นเองนะนักชีววิทยาเนี่ยโดยเฉพาะในด้านการวิจัยทางการแพทย์ และก็การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ อาศัยความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณและการวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI เลียนแบบได้ยาก แม้ AI จะช่วยประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล แล้วก็วินิจฉัยโรคได้ก็ตามนะแต่ก็ยังขาดความสามารถในการตั้งสมมติฐานใหม่ๆ หรือก้าวกระโดดทางความคิดในงานวิจัยนั่นเองนะนักชีววิทยายังคงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการแพทย์ และทำความเข้าใจในความซับซ้อนของชีวิต AI เป็นเพียงเครื่องมืออันทรงพลังแต่ไม่ใช่สิ่งทดแทนนั่นเองนะเป็นไงกันบ้างครับฟังมาเนี่ยก็หนาวๆร้อนกันบ้างไหมคะก็จะมีบางอาชีพที่อาจจะกระทบแต่เราก็คิดว่ามันจะสอนโปรแกรมเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็ลองมาดูกันต่อไปเนาะอนาคตเนี่ยก็เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยใช้มีดดาบนะในการสู้รบแต่สมัยนี้ก็ ก้าวไปแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ